เฮ้ยเดี๋ยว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 ต้นมะพร้าว แถวบ้านเอามะพร้าวไปจนหมดเลย ไม่ใช่ใครครับเราเป็นคนเอาไปเอง เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ part นี้เดี๋ยวจะสำรวจไอ้เกาะ แห่งความหวังนี้ นิดนึงแล้วกันนะครับใช่ก่อนจะไปแล้วคือผมอยากได้ชุดหนังด้วยครับ จะไปที่เกาะอื่นอยากได้ชุดหนัง ก็ล่ามที่เกาะนี้แหละนะครับ ใช่เราจะไปหาสัตว์ล่ากันไม่รู้ว่าจะเจออะไรให้ล่าบ้างนะแต่รู้สึกว่า ไอตัวนี้ไม่เอาอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กี้แทงไม่โดน หมาป่าน่าจะยังไม่เกิดนะครับคือผมฆ่าไป นานแล้ว ไม่แน่อาจจะเกิด เดินดูก่อนเดินดูก่อน หาฟาร์มของ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้รังนกน่าจะมีแค่ มีแค่หนอนครับโอเค ผมไม่เอาหนอน <laughs> เรายังไม่ได้ไปตกปลานะอย่าเพิ่งเอา ใบนี้ก็จำเป็น อุ้ยเก็บไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเนี่ย ใช่ครับ เอามันเพิ่งฟื้นขึ้นมา เก็บไปก่อน จำเป็นนะระหว่างทาง โอเค คือตอนนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวเกมนี้มากมายสักเท่าไหร่นะครับคือผมได้ดีมาแล้วแต่ไอ้เครื่องปั้นดินเผาคือผมยังไม่ได้ทำใช่ครับแต่หม้อผมมีแล้วนะแต่เป็นหม้อที่ได้จาก ขึ้นไปสำรวจนู่นนี่นั่นนะครับเฉยๆ ตรงนี้รู้สึกจะมีดินไว้เอามาด้วยนี่ แล้วก็ไอ้ต้นนี้เอ้ยนี่ตัวนี้ก็สำคัญนะเป็นยา จีบครับ หายากหายากตัวเนี้ย จะมีไม่กี่ที่เองนะครับเดินผ่านมาก็เก็บไปเลย หรือว่าฟาร์มของด้วยแล้วกัน เฮ้ยผมไม่ได้เอากระติกน้ำมากระเป๋าก็จะพังเลยใช่ผมจะหาฟาร์ม เอาหนังเพื่อมาทำกระเป๋าด้วยแหละนะครับกระเป๋าหนัง คือผม อ้าวน้ำทำไมแห้งขอดอย่างนี้ครับ ไม่ได้กระติกน้ำมาเก็บเอ้ยหมาป่า จึกเอ้ยเอามาดิจะไปไหน จะไปไหนเอ้ยไม่ตายไม่ตาย หนีโอ้โดนทีเดียวหนีเลย ไอตัวลำไส้แล้วก็เนื้อ เนื้อไม่จำเป็นมั้งวะตอนเนี้ย เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้เอา <laughs> โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมีดพัง ไอตัวนี้อีกแล้ว อยากกินอาหารเนี่ยไม่เก็บไปเลยครับ อันนี้แร่ไม่ได้หรอ โอ้ไม่พอครับ ต้องซ่อมไอ้มีดละ เดี๋ยวหิน ออกซิเดนอยู่ที่รถ เข็นมานี่ฮะ ไปไหนไปด้วยกันหมด จอดเลย ไม่ใช่อันนี้หินฟิน นี่ออกซิเดียน โอเค เอาแค่ตัวนี้พอครับเอาไปทำเสื้อผ้าหนัง แต่หมาป่าตัวนี้ไม่มีหนังฮะ เฮ้ยดีหมาป่าแอบแล้วแอบ นี่เอาโดนไป อย่าหนีเอ้ยมันหนีช้าละช้าแล้วโอเค เอาไม่ได้หนังเลยอะ เนื้อไม่เอา โอเค ได้ตัวที่สองครับอีกพื้นที่หนึ่งอะ โอ้ยแล้วมันรอบกัดด้วย ใช้แบนเดจด่วน เดี๋ยวตายมีคุ้มค่านะครับนี่เก็บไปก่อน ยิงไป มันได้ยินเสียง นกเหรอ น่าจะเสียงนกโอเคเก็บก่อนแล้วดินเก็บไปตัวพังพรเก็บไปครับ เก็บ มะพร้าวนี่ก็หนักเหมือนกันนะเอาจริง4 ลูกอะ2 ลูกอะ โอเคน้ำยังไม่ได้กินตอนนี้ครับ ใบตองเก็บด้วย ฝั่งนี้น่าจะยังไม่เคยมานะ เดี๋ยวดูอีกครับ แล้วก็ในแมปมันมีบอกอยู่แหละแต่ เอ้ยนี่ไงอุ้ยเดี๋ยว เอาอีกแล้วนะ ชาร์จไม่เต็มสักทีอันนี้อะไรวะเนี่ยกระดูกโอเคเก็บมา อ้าวนี่ได้หนังครับ โกยเลยเนื้อเราไม่เอา มันคุ้มค่ากับการล่าแบบนี้ไหมเนี่ย ไปหาล่าหมูน่าจะ work กว่า ใช่ใช่อะ เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงนกอย่านะเฮ้ยอย่านะ <laughs> เอาจริงนะเฮ้ย เอ้ยเอาว่าแล้วว่าแล้ว เดี๋ยว หนีจากที่นี่ก่อน ก่อนมันจะชกก่อนมันจะชก เฮ้ยผมเสียดายไม่ได้ craft pickaxe มาด้วยนะเพราะแถวนี้มันมีไอ้ที่ไว้ขุด obsidian อยู่ โอ้ที่ดีเอ้ย ออกเสียงนิดเดียวทำไมพวกมึงหนีไปหมดเลย มีแค่ลูกมันนะครับใช่ ลูกหมูไม่ใช่ลูกมันดิ แล้วก็บีแม่พันธุ์เอาดิ ล่าข้างนอกมันยากใช่ไหม ล่าอุ้ยอุ้ยดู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  จึกอุ้ยมันแทง เอ้ยอย่าหนีดิ เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นทีเผลอมันเล่นทีเผลอมันจะหนีแล้วมันหันกลับจะหนีแล้วหันกลับ เฮ้ยเอาดิ โอเคเอาจริงถ้าล่าหมูแถวบ้านก็มีนะครับใช่ แต่ทำไมผมไม่ล่าไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวไขมันเก็บ เคี้ยวไม่เอาแล้วกัน หนังที่ต้องการเลยครับ เนื้อหัวมันเอาไปประดับเคี้ยวออกมาด้วยปะเคี้ยวไม่จำเป็นตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้ครับ ลำไส้มันไม่เอาครับ โอเคมานี้ครับ คลิกมาเลยครับอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยไอตัวนี้เราแบกได้เปล่า ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ เอาไอตัวนี้อีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวตัวติดพิษอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ เอาดีนักเอาดีนักกำลังแล่เนื้ออยู่ไม่เห็นยังไงฮะโอ้โห โดนบ่อยๆไม่ดีนะครับติดพิษได้เลย โอเคในปากเขาอย่างนี้ครับแล้วก็คือ ไอ้ผ้าพันแผลผมเกลี้ยงแล้วเฮ้ยเดี๋ยว หมูตัวเล็กหมูตัวเล็กอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน จะวิ่งเร็วไปไหนว่าต้องใช้ธนูมาล่าน่าจะ work กว่าเอ้ยได้หนังนิด เอ้ยเดี๋ยว แบกได้เปล่า โอเคแบกก่อน <laughs> หลบมาใกล้ก่อนนะครับ เราอย่าไปอยู่ใต้ร่มเงาไม่งั้นแบบอันตรายต่อชีวิต โอเควางนี้ก่อน มันยัดใส่รถไม่ได้วะ อย่ากิ้งอย่ากิ้ง ไขมันได้ใช้ครับเอาไปใช้ทำทอสแล้วก็กระดูก ประมาณนี้ครับโอเคเก็บตัวเล็กมา โบ๊ะก้อยโอเคครับ ต้องจัดยาแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่ตองเฮ้ยแล้วอยู่ใกล้กับพี่หมูด้วย ย่างเนื้อได้เลยนะ โอเคตอนนี้เนื้อในตัวมีอยู่เอามาย่างเพิ่มดีกว่าปะ แล่มเลยครับ โอเค จัดมา ย่างด้วย1 ชั่วโมงไฟเรามีกี่ชั่วโมง ไฟมี2เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึง4 ชั่วโมงแล้วก็ทำยาครับ ทำแบนเนตมา แล้วก็ ฮิวไปเลยครับ รักษาได้นิดนึงก็ โอเคแล้วก็ไอ้ที่นอนเดี๋ยวผมจะนอนด้วยเลยเพราะเรา ไม่สะดวกเดินทางเวลากลางคืนนะครับ วางได้เปล่า โอเคตรงนี้วางได้ไม่เตรียมอยู่ไกลกองไฟเกินไปอ่ะ ไม่ปลอดภัยนะฮะเฮ้ยอันตรายต่อ ชีวิตเราโอเค วางนี้ก่อน นี่พลังงานเดี๋ยวครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผม ไม่ต้องดับไฟแล้วกัน เพราะว่ามันจะไล่พวกแมลงด้วยนะครับ เนื้อย่างหมดหรือยังโอเคย่างหมดแล้วครับ จัดไป อันนี้เขาบอกว่าโอกาสเลือดลด เฮ้ยน้ำขาดน้ำดิ โอ้ลืมกินน้ำโอเคมะพร้าวเมื่อกี้หมดเลยนะครับ หายากก็หายากน้ำเนี่ย โอเคซดไปเลยครับ ไปเต็มนอนได้5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วกันนอนเลยเวลาครับ โอเค ขอไอ้ตัวนี้คืนนะครับแล้วก็แคมป์ไฟ ผมขออย่างนี้แหละแล้วก็พี่หมูไม่เอาไปแล้วกันนะครับ อันนี้ เก็บไปเอ้ยกระเป๋าผมวางเรียบร้อย กระเป๋าเอ้ยกระเป๋าเราไม่ต้องทำกระเป๋าใหม่ครับเราซ่อมเลยใช่ แล้วรู้สึกมันจะมีกระเป๋าใหม่ที่มันใช้หนังทำเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้เยอะเท่ากับนี้ไหมครับเดี๋ยวต้องดูที่บ้านอีกที นะครับ แต่ตอนนี้มีหมูให้ล่าไปแถวนี้ ตอนมาครั้งแรกมี 3-4 ตัวนู่นนะ ไอ้ตัวเล็กๆมันอะ เดี๋ยวเราเดินดูนิดนึงนะฮะ เผื่อมันฟลุกมาอีก เฮ้ยเอามีตัว อุ้ยไอ้ตัวนี้ <laughs> ไม่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้มันมืดนะ ได้ยินแค่เสียงคูๆเอ้าอันนี้มันอยู่ใกล้กับ ตรงที่เรามาเลยครั้งแรกเลยนี่หว่า ใกล้กับบ้านหลังแรกครับ ใช่เลย อันนี้เคยเก็บอย่างน่าเก็บแล้ว เอ้ายาให้เจ้างู มีไม้บิ๊กแบง ไม่ชอบ เชี่ย รีบกลับไปซ่อมกระเป๋าแล้วดิ อันแน่เจออีกตัวแล้วไอ้เจ้าหมู มานี่พุ่งมาเลยพุ่งมาใส่ดิ จึ๊กเอ้ยทีมก่อนได้เปรียบจะหนีอย่าหนี ทีมก่อนได้เปรียบ มันจะหนีแล้วมันจะหนีไม่ให้หนีอุ้ย ไม่ให้หนีตายก่อนตายก่อน โอ้โหยังถึก ถึกนะเองอ่ะอ้าวโอเคหอกผมพังด้วยนะ โอเคครับตอนนี้คือผมต้องรีบกลับบ้านเพื่อไป ซ่อมกระเป๋าด่วนเพราะตอนนี้แบกน้ำหนักได้ 20 <laughs> กิโลเองนะฮะไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมต้องเอารถเข็นมาไว้ใกล้หมูก่อน <laughs> ไม่งั้นคือแบบมันแบกน้ำหนักแล้วมันขยับตัวไม่ได้นะครับก็คือเอามาไว้ใกล้เลย หนังอู้ หนัง2อันเหรอ เฮ้ย มีดจะพังอีกแล้วเหรอ มีดก็ซ่อมแล้วไม่ใช่ <laughs> โอเคเอาหนังมาก่อนได้เปล่า ได้อยู่26ก้อนนี้มา25โอเคได้ครับ อ้าวไอ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรข้ามเดี๋ยวแมลง หิน รีเพย์หอกดิ โอเค ออกมา ใช้ไป นี่ เล่นกันดีนักมา ดูพาร์ทเลย เอาเมื่อกี้เอาอะไรบ้างเนี่ยเอาหนังกับนี้ โอเค20ได้อยู่ครับ เหลือไขมันว่าแล้วน้ำหนักเกินจริง <laughs> เฮ้ยแล้วในก็เกินอีกอุ้ยกระเป๋าโบ๊ะ เดี๋ยวเอาอะไรทิ้งดีก้อนหินเอาไปแล้วกัน ทิ้งไปครับดับไปก้อนหิน โอเคตัวนี้แบกได้สบายแล้ว70โอเคหนังตากนี้แล่แล้วครับแล้วก็เอาพวกนี้มาแล่ทำไมแล่ไม่ได้ อ๋อไม่มีหนัง <laughs> โอเคนี่หนังตากแห้งเดี๋ยวผมไปซ่อมกระเป๋าก่อนดีป่ะ ก่อนจะซ่อมฮะเดี๋ยวมาดูไอ้กระเป๋าอีกใบหนึ่งก่อน มันทำที่ตัวไหนวะเนี่ย นี่ครับกระเป๋าอีกหนึ่งใบ มันเพิ่มน้ำหนักอะไรอันนี้เพิ่มแค่16เองนะครับ ไอ้กระเป๋าอันเดิมอ่ะดีกว่าใช่งั้นเราซ่อมกระเป๋าอันเดิมมาดีกว่า <laughs> กระเป๋าใบใหม่รู้สึกว่ามันจะเพิ่มได้แค่16กระเป๋าไอ้ใบเดิมเรามัน เพิ่มได้ตั้ง28นะครับ เอา22ที่28โอ้โหเกินไปละเกินไปละ โอเค เอาใช่หนังตาก เฮ้ยเอาไม่ใช่หนังตัวนี้ หนังอีกตัวหนึ่งเหรอ กระเป๋าซ่อมไม่ได้อะมันใช้หนังอีกชนิดหนึ่งอะ แล้วไอ้หนังอีกชนิดหนึ่งก็คือต้องอัปเกรดโต๊ะว่าก่อนนี้น่าจะทำได้แค่นี้แหละครับ <laughs> อัพกระเป๋า เอ้ยกระเป๋าเราต้องเก็บไว้แล้วแล้วก็ ทำกระเป๋าไว้ใหม่ดีกว่า ใช่ใช่แล้วมันทำตรงไหนอะทำมีตัวได้ปะ เฮ้ยโต๊ะนี้เหรอ อ๋อนี่ไงครับ ใช้เจ้าเข็ม ใช้ก้างปลา โอเคเข็มมา ใช่อันนี้แหละ จัดมา1 ชั่วโมง เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บหัวนี้ไป นี่ใส่ได้เลยครับ ก็คือตอนนี้จุน้ำหนักได้ 49 กิโลแล้ว น้ำหนักผมลดลงมาแล้วครับในการแบกของ โอเคครับ ก่อนเราจะไปเยี่ยมชมเกาะอัฟฟาโลเกาะใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้ที่กรองน้ำไว้สักนิดนึง ที่กรองน้ำมันใช้เชือกกับไอตัวแบมบูเนี่ยครับ นี่ครับ ที่กรองน้ำจากต้นปาล์ม ต้นปาล์ม อันนี้กรองได้ปะไม่ใช่ ไอตัวนี้ เอ้ย ต้นไหนอะ เดี๋ยวนะครับมันใช้ต้นไหน ไอ้ต้นนี้เหรอ ต้นนี้มีเมล็ด นี่ไงครับ ไอ้ต้นดาต้าปาล์ม มันชื่อดาต้าปะ เรียกแบบนี้แล้วกันนะโอเค นี่มันมีเมล็ดมันด้วยนะ เมล็ดเอาไปปลูกหรือเอาไปกิน งั้นขอโกยมาแล้วกันครับ นี่ไงครับ blueprint unlock อีกแล้ว อะไรปลดล็อก อ๋อไปทำอาหารได้ครับ ใช่ ฟุต ที่ลมควันเหรอ ไอ ที่กรองน้ำ นี่ครับ ใส่ได้จริง ผมอยากเอาไปไว้ใกล้ๆบ้านอ่ะ ใช่ครับ <laughs> แล้วมันก็มีแค่ไม่กี่ต้นด้วยนะ มันน่าจะมีที่ปลูกนะครับ อันนั้นน่าจะ work โอเค ตอนนี้เราก็ไม่ขาดแคลนน้ำอีกต่อไปแล้วครับ จึกมาเลย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ผมคาบไป bamboo ไม่ใช่หรอ เนี่ย ผมคาบไปตัวเนี้ยนะ แล้วทำไมมันได้กระติกน้ำนี่เฉย วู้ไม่เป็นไรครับ ช่างเถอะ กินไปเลย <laughs> เอาคาบอีกอย่างได้อย่างเฉยนะ ผมน่าจะกดผิดนะเมื่อกี้ โอเค ฟ้าแจ่มใสได้เวลาออกเรือครับ ไปเกาะอัฟฟาโลกัน ใช่ จะไปเยี่ยมชมไปเกาะนั้นดูว่ามันจะมีอะไรให้เราเพิ่มเติมนะครับ ครับ ได้เวลาออกเรือแล้ว นั่งเรือเดี๋ยว เราต้องนั่งเรือก่อนป่ะ แล้วก็กด M map เปิด map มา แล้วก็ นี่ใช่ครับ ต้องนั่งเรือถึงจะไปได้ confirm ไป เย้เก้มาถึงแล้วครับ กลางทะเลนะ ไม่ใช่กลางเกาะ <laughs> เอา เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนู้นมี รู้สึกจะเป็นกระโดงเรือเปล่า เอาละครับ ไปดูกัน เราจะไม่มุ่งหน้าไปเกาะนะครับ แล้วก็ quest มันบอกว่าค้นหาห้องโดยสารของกัปตันนะครับ เอาละเราน่าจะมาถูกทางนะ ไปดูกันสิว่าเรือนี้มันมีอะไรให้เราสำรวจ ไปครับ กัปตันน่าจะเป็นเรือของเราไหม อันนี้มันแล่นเข้ามาจอดหรือมัน เฮ้ย ไม่ใช่สิ มันขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ไงวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะตอนน้ำขึ้นก็ได้ครับ แล้วมันไอเนี้ย จอดอยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ <laughs> อย่านะเดี๋ยวรู้สึกว่าในกล่องผมจะมีของมาด้วย ใช่ครับ มะพร้าวด้วยดิ แล้วก็พวกหินอะไรนี่แหละเฮ้ยไม่ได้เอามีดมาด้วย โอเคเอามีดสโตนมาอยู่ครับ อันนี้สปิริตลองโอเคเก็บไป ขึ้นไปตรงนี้น่าจะขึ้นได้ครับ เอ้า ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวดิ โอ้โหเนื้อเป็นทางขึ้น มันต้องมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยว มันมีที่จอดไงผมก็เลยมาดูครับ แล้วดูฝั่งดิ เมื่อกี้ไปผิดที่ครับขอไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกาะอัฟฟาโลยังไม่มีแมปครับ ใช่ตัวนี้เรายังไม่ได้เขียน ผมได้เอาไอ้ ไม่ได้ถ่านมาอีก ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยจุดแถวๆนี้ก็ได้ถ้าเราจะเขียนจริง เก็บปาล์มด้วยนะครับ นี่โหล ชุบชุบขึ้นไป ใบปลามอันนี้ไม้เก็บไม่ได้ โอ้เรือของใคร เรือของใครและใครอยู่ที่นี่บ้าง สติ๊ก เก็บให้หมดอะ เก็บไปปาล์มแล้วสติ๊กด้วย โอ้ เรือของใครโอ้โห แล้วมีผู้รอดชีวิตด้วยนะแต่เป็นรู้สึกจะเป็นโครงกระดูกแล้วครับ ถ้าจำไม่ผิดมันคล้ายกับเรือเราอยู่นะครับตอนมา เรือลำแรกที่เราอยู่มา อันนี้อะไรวะเนี่ย โอยางไม้ นี่ตัดได้สติ๊กโอเคไม่เอาเหมือนเดิมครับตัดได้สติ๊ก ข้างล่างสำรวจได้ป่ะ เฮ้ยเปิดได้ เอ้าเดี๋ยว มันเป็นห้อง ใช่ครับเรือเรา อันนี้มันเป็นเรือลำของเราเลย ผมไม่ได้เอาท็อตมาด้วยโอ้ยนี่ครับห้องกัปตันอยู่ตรงนี้ ห้องกัปตันรู้สึกต้องใช้กุญแจครับค้นหากุญแจ กุญแจอ๋อมันต้องอยู่ชั้นล่างแน่นอน เดี๋ยว เอ้ามีปืนใหญ่ครับ เอ็ดขี้เอาไปทำอะไรได้เนี่ย <laughs> เหมือนมาเล่นของเล่นอ่ะนะฮะ ปืนใหญ่ ตะคังตีไม่ได้อะ มันแบกไม่ได้นะแคนนอนครับ ปืนใหญ่ ไม่มีที่ใส่ด้วย ฝั่งนี้อะมีอะไรไหม เฮ้ย อ้าวเจอหนังสืออีกแล้วครับ มันอีกแล้ว ถ้าเราใช้มันน่าจะเกี่ยวกับเรือ ครับอันนี้ผมไม่สนใจเดี๋ยวเราไปดูกุญแจก่อน กุญแจน่าอยู่ห้องข้างล่างนะ มืดมืดอยู่นะหินฟิน เอาไปทำที่จุดไฟได้ครับเก็บไปก่อน นี้ ตัดแล้วได้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ได้ เก็บครับ อยากได้ทอสจริงอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวที่เรือมีไหมมันมืดอ่ะนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มัน ที่ใส่ปืน ที่ใส่ แคนนอนปืนใหญ่นะครับ ใช่ปืนใหญ่นะมันต้องลงมาข้างล่างไอ้ที่เราแบกเล่นเมื่อกี้ แบกไอ้แคนนอนปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่โจรสลัดโอเคแบกไปรวด ผมก็ลืมไปว่า ทอสมันคราฟง่ายๆนะใช้ stick ไม่กี่อันนี่ เอ้า แล้วมันมีทอสข้างล่างหนึ่งอัน โอ้พระเจ้า <laughs> รู้สึกจะให้เราจุดไฟนะครับแล้วก็จุดนี้ไม่เป็นไรครับผมจุดไอ้นี่เลย เดี๋ยว gunpowder เหรอ ทุบไม่ได้เหรอ ทุบไม่ได้เหรอ gunpowder ไปหาจากไหนวะเนี่ย อันนี้ยางไม้ เอามีดเก็บไม่ได้ละ gunpowder เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ โอเคห้องนี้น่าจะเข้าได้ครับ โอเคน่าอยู่หลังห้องนี้แหละไอ้ gunpowder เอ้ยเข้าไป เฮ้ยมีห้องลึกลับอีกเยอะแยะเลยอ้าวนี่ไง gunpowder มันไม่ใช่ item ที่เราจะได้มา มีไม้ plank ไม้เศษไม้ ฝั่งนี้อะจะบอกนะต้องมีลูกปืนว่าแล้วครับ cannonball <laughs> โอเคเก็บมา ก็นึกว่าจะยิงแบบธรรมดาแล้วได้เลย มันไม่ใช่อะฮะ มันไม่มีกระสุนก็ยิงไม่ได้ดิ มาประกอบเลย อาโบ อาโบ เอาละครับเตรียมตัว พร้อมกันหรือยัง โอเคเอายัง จุดเลยจุดพร้อมยังจุด เอา เดี๋ยว oil cannon อ๋อเอ้า มันต้องใช้ไอ้คบเพลิงตัวนี้เหรอ ถามจริง เอาใช้ก็ใช้ครับ จุดเลย ใช่มันใช้คบเพลิงตรงนี้ โป่งปังเลย ฮึบ ยิง ยิงดิ ปิดหูไว้นะครับโปรดปิดหูไว้โอ้ย เป็นร่วงเป็นแถบๆเลยครับ <laughs> โอเคกุญแจน่าอยู่ที่นี่นะ กุญแจห้องกัปตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรอะ ขวดโหลขวดโหลครับ บูปินอันล็อกอีกแล้วอะไรอะไร โอ้นี่เป็นพยาบาล โอ้เป็นพยาบาลชั้นเลิศเลยครับ อันนี้แอลกอฮอล์ขวดแอลกอฮอล์ ขวดแอลกอฮอล์นี่น่าจะต้องไปหลอมเอาในเตาหลอมนะครับ ผมว่า ขวดแอลกอฮอล์อย่างเทพนะครับในยุค สงคราม <laughs> ยุคเก่าๆนู่นนะครับอันนี้อะ นี่เขาได้ครับเขาได้ มันมีของดิ เอ้ยอะไรอะSet up to ซีต่อโอ้ได้เป็นกล่องของ หรือกล่องคีย์อ้าวไม่ใช่ยังไม่ใช่กล่องกุญแจครับ เอานี้ก็มีของอีก repair เอ้ย repair ระดับ2ครับ อันนี้เตียงนอน เจ๊โคตรเทพอะอยากได้อะ เอาไปได้เปล่า เก็บทิ้งไม่ได้ครับเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ขอไปด้วย เก็บไม่ได้เราก็ไปเก็บไปเก็บห้องอื่นก่อนไอ้ห้องพวกนี้มันทุบไม่ได้เหรอ มันมีไม้กั้นไม่เฉยอะได้ทุบ นี่ครับห้องกัปตันไม่ใช่ ห้องที่เก็บกุญแจแล้วใครมาเก็บไว้สลึกเลยนะครับ <laughs> โอ้นี่เอ้ย แล้วนี่ได้เป็นลูกเรือ หรือกัปตันมาเนี่ย สองคนได้เป็นลูกเรือเปล่า ตรวจสอบห้องโดยสารกัปตัน เอาละครับ cutscene มาแล้ว
Captain of Santa Maria and his mate are killed.
กัปตันซาตา เลียมา
It looks like the killer took them by surprise.
พร้อมเพื่อนดับดู เหมือนว่านักฆ่าจะ
But who?
ทำให้พวกเขาประหลาดใจเอามีนักฆ่ามาเหรอ
Who could have done such a thing? And, most importantly, why?
แต่ใครที่สามารถ
On the table,
อ่านไม่ทันขอไปด้วย
there is the Santa Maria's logbook,
บนโต๊ะมีสมุด บันทึกของ
stained with blood.
ซาตามาเรียเพื่อน
Apparently the killer looked into it.
ด้วยเลือดสองคน
I must examine it at once.
และชัดเจนว่านัก ฆ่าเข้าไปในนั้น เอาละมีนักฆ่าเข้ามาเหรอ นักฆ่า คือเรือเรามันถูกพายุซัดมาแล้วก็มีนักฆ่าตามมาใช่ผมว่ามันน่าจะมีคนที่ตามหาไอ้พวก น้ำพุอัญวัยเหมือนเราอยู่ด้วยนะครับ เฮ้ยอันนี้กล้อง โอเคได้บุก กล้องส่องทางไกลมาผมก่อนนี้โอเคครับก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อใน part หน้าครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ